สวัสดีทุกคนมากๆนะจ๊ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ทำกินเองก็ได้นะ เทปปรบมือ สำหรับทำกินเองก็ได้นะในคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนไปทำเมนูต้มกะทิสายบัว เอ้ย ใส่ปลาทงปลาทูอะไรก็ว่ากันไปชอบมากเมนูนี้ เด็ดดวงกันเลยทีเดียวนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงปรุงรสยังไงทำอะไรบ้างมีเทคนิคอะไรบ้าง อยู่ในคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่จะเป็นคนทำเช่นเดิมจ้ะโอเค เดี๋ยวเราข้ามไปดูเมนูต้มกะทิสายบัวกันก่อนนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันท้ายคลิปกับคำคมผสมสีจ้าข้ามไปเลยค่ะ
ต้มกะทิสายบัวนะคะ แม่ของสายก็จะลวกสายบัวก่อนนะทุกคนในสายบัวเนี่ยพอเราตั้งน้ำให้เดือดเนี่ยแม่สายเขาจะใส่น้ำมะนาวลงไปเพื่อที่จะไม่ให้เจ้าตัวสายบัวมันดำค่ะทุกคน เป็นเคล็ดลับนะแอบใส่น้ำมะนาวลงไป1กรุบนะจ๊ะแล้วก็ลวกแล้วก็หลังจากนั้นนำมาน็อกน้ำเย็นปกติเลยค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนถัดไปกันเลยค่ะ สำหรับพริกแกงหรือว่าจริงๆไม่ได้เรียกว่าพริกแกงนะทุกคนก็เป็นเครื่องสำหรับทำต้มกะทิสายบัวจะมีหอมแดงไม่แน่ใจว่ามีกระเทียมไหมเพราะว่าตอนแม่โขลกก็ไม่ได้ดูแล้วก็จะมีพริกไทยเม็ดค่ะแล้วก็กะปิอันนี้ปลาทูเนี่ยทรายเป็นคนไม่ค่อยกินปลาทูนะทุกคน <laughs> ก็เลยให้แม่แกะเอาก้างออกนะคะเริ่มต้นก็น้ำกะทิเช่นเดิมค่ะตั้งให้เดือดแล้วเราก็จะละลายไอ้เจ้าตัวกะปิพริกไทยแล้วก็หอมแดงที่เราโขลกไว้สักครู่นี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็จะใส่สายบัวปรุงรส แล้วก็ตามด้วยเนื้อปลาทูนะคะ ก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกด้วย <laughs> รู้สึกว่าตอนพากย์มันจะงงๆนะเพราะว่ามีหน้าที่กินอย่างเดียวนะทุกคนแล้วก็มีหน้าที่ถ่ายนะคะ ประมาณนี้เอาละค่ะเมนูนี้ไม่ยากนะคะเดี๋ยวทรายจะพาทุกคนไปทำเมนูนี้พร้อมๆกันนะคะอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้พอเริ่มเดือดใช่ปะแม่ปรุงรสก่อน เมื่อกี้ทรายบอกว่าใส่สายบัวก่อนใช่ไหมไม่ใช่ปรุงรสก่อนตามด้วยน้ำตาลนะคะคือต้มกะทิสายบัวเนี่ยบ้านทรายเขาจะเน้นแบบความหวานสักเล็กน้อยแล้วตามด้วยเปรี้ยวแล้วก็เค็มเนี่ยอย่างสุดท้ายเลยเมื่อกี้ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะคืออันนี้แล้วแต่ว่าใครชอบความหวานมากน้อยเท่าไหร่นะแต่ว่าของทรายอ่ะบ้านทรายก็จะเป็นแบบ หวานมาก่อนแล้วก็ตามด้วยรสเปรี้ยว แล้วถึงจะตามด้วยรสเค็มอันนี้คือสไตล์บ้านทรายนะทุกคนนะทรายไม่รู้ว่าใครชอบแบบไหนเอาแม่ใส่ปลาทูก่อนจ้ะ <laughs> แม่ใส่ปลาทูก่อนแล้วก็ตามด้วยสายบัวนะคะสุดท้ายไม่แน่ใจว่าเขาใส่ใบมะกรูดด้วยไหมเพื่อดับกลิ่นปลานะคะเอาล่ะเดี๋ยวให้ทุกคนไปดูวิธีทำนะคะแล้วเดี๋ยวเราข้ามไปเจอกันท้ายคลิปค่ะ
โอเคเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการทำเมนูต้มกะทิสายบัว อร่อยชอบมากชอบมากเวอร์ มันเป็นอะไรที่แบบแต่ว่าทรายอ่ะกินทีไรนะทรายไม่กินปลาทู ก็คือปลาทูอ่ะจะเอาออก แต่จะกินแต่สายบัวก็คืองงว่าแบบแม่ก็ถามว่าเราจะให้ใส่ปลาทูทำไมทรายก็อยากถามเหมือนกันว่าแม่จะใส่ปลาทูทำไม ใส่แต่สายบัวเยอะๆอย่างเงี้ยคือชอบมากเด็ดดวงมาก เอาละค่ะใครชอบเมนูนี้บ้างคอมเมนต์บอกทรายนิดนึงนะจ๊ะเอาละค่ะก่อนจากกันเราพลาดไม่ได้กับช่วงคำคมผสมสีนะคะสำหรับคลิปนี้ขอเสนอค่ะเว้ยไม่มีหรอกคำบรรยายมีแต่ ID Line อ่ะจะเอาปะเอ้ยเดี๋ยว add เลย add เลย <laughs> โอเคขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะก็ฝากคำคมผสมสีกับในช่วงนี้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะเข้ามาร่วมเล่นสนุกได้นะแฮชแท็กคำคมผสมสีนะทำเมนูอะไรก็แฮชแท็กทำกินเองก็ได้นะด้วยนะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทรายด้วยนะฝากกดติดตามทางแฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio TikTok แวร์ไซสอนทำเค้กออเดอร์ขนมโฮมเมดวัตถุดิบเบเกอรี่หรือว่าเบเกอรี่ box set ready to bake นะคะฝากติดตามที่ Facebook และ IG Waresine Shop ค่ะ แล้วก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.waressine.com นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนทำขนมหรือว่าออเดอร์ขนมโฮมเมดหรือว่า อะไรนะเบเกอรี่ box set นะคะสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ของทรายได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็สั่งซื้อนะคะผ่านทางช่องทาง Line ค่ะ @waressine ค่ะ ขอบคุณสำหรับออเดอร์ล่วงหน้าด้วยนะจ๊ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ กับทำกินเองก็ได้นะประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
Sorry ass DJ.